Yo what's up YouTube สวัสดีครับ ผมต้านะครับ คลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาแนะนำการเล่นไหล่หน้าเลยนะครับสองท่าง่ายๆนะครับที่ผมชอบเล่นตอนหลังจากเล่นท่า หัวไหล่ไปหมดแล้วก็จะมาปั๊มหัวไหล่หน้านะครับ แต่ผมจะไม่เล่นน้ำหนักเยอะนะครับ จะเล่นน้ำหนักที่น้อยมากนะครับ แต่เน้นจำนวนเอานะครับ ผมจะเล่นประมาณสักเซตละ 40-50 ทีนะครับ ก็คือเอามาปั๊มช่วงตอนที่เล่นจาก compound หนักๆไปแล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเล่นหัวไหล่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ สองท่านะครับ โดยใช้ดัมเบลนะครับกับแผ่นเหล็กนะครับสองท่าง่ายๆนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
ท่าแรกนะครับ ผมจะใช้เป็นดัมเบลคู่แบบนี้นะครับ เล่นท่านี้นะ แบบนี้นะ ยกขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ให้มันโดนระหว่างนี้นะครับ มันจะได้ไหล่หน้าช่วงนี้นะ เห็นไหมครับนะ โอเคนะ เล่นแบบนี้นะครับ ใช้ดัมเบล ย้ำนะครับ ผมจะเล่นปั๊มเอานะครับ ผมจะไม่เน้นน้ำหนักเยอะนะครับ ผมจะเน้นจำนวนเอานะครับ เล่นไม่ต้องน้ำหนักมากนะครับ เล่นปั๊มเอานะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมจะเอาไว้เล่นตอนที่เล่น compound เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาปั๊มหัวไหล่หน้าแบบนี้นะ โอเค ผมจะเล่นท่าแรกนะครับ 40 ครั้งถึง 50 ครั้งนะครับ ประมาณ 3-4 เซตนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเล่นยังไงบ้างนะครับ ท่าแรกนะ โอเค เมื่อกี้ก็เล่นเสร็จไปแล้วนะครับ หัวไหล่ด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ คือเราจะทำแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับ เป็นหัวไหล่ ด้านหน้าของเรานะครับ เล่นแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล่นน้ำหนักเยอะนะครับ อย่างที่บอกครับ เน้นจำนวนเอานะครับ ไป เดี๋ยวไปดูท่าที่2ต่อเลยนะครับ โอเค ท่าที่2นะครับ เป็นหัวไหล่ด้านหน้านะครับ โดยใช้แผ่นเหล็กแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เราจะ ทำแบบนี้นะครับ ท่าที่2นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ เล่นเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะนะครับ เน้นจำนวนเอานะครับ เอาไว้ปั๊มเอานะครับ แบบนี้นะครับ สังเกตไหมครับ หัวไหล่ด้านหน้าตรงนี้ทำงานนะครับ นะ แบบนี้ครับ ไปเล่นทั้งหมด 40 ครั้งถึง 50 ครั้งนะครับ เล่นทั้งหมด 3-4 เซตนะ ไปดูกันเลย โอเค ก็ทำครบไปแล้วนะครับ 3-4 เซตนะครับ เซตละ 40-50 ครั้งนะครับ ไว้เน้นนะครับ สังเกตไหมหัวไหล่ด้านหน้าทำงานนะครับ ตอนเวลาเรายกขึ้นอย่างเงี้ย เห็นไหมหัวไหล่ด้านหน้าเราจะทำงานนะครับ นะ ตรงนี้นะ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ เทคนิคแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์นะครับ กันเยอะๆนะครับ กดติดตามกันเยอะๆครับ ผมจะนำเทคนิคที่รู้สึกว่าแบบวันไหนเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีเทคนิคดีๆก็จะมาแนะนำต่อไปนะครับ หายไขข้อสงสัยของน้องๆนะครับ ที่อยากมีหัวไหล่ให้มันกลมๆนะครับ ด้านหน้านะครับ จัดไปเลยนะครับ2ท่านะครับ ย้ำนะครับ อย่าเล่นน้ำหนักเยอะนะ เพราะว่าผมชอบเล่นน้ำหนักน้อยๆ แต่เน้นจำนวนครั้งเอานะครับ ไหล่หน้านะ เอาไว้เป็นท่าจบท่าสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ โอเค แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย